สวัสดีวันนี้พบกัน ช่างสุขสันต์ฉันได้พบเธอ ลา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  ลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน ช่างสุขสันต์ฉันได้พบเธอ ลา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  ลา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  สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักของคุณครูต่ายทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูต่ายมีกิจกรรมดีๆให้เด็กๆได้ทำกันอีกแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการฝึกพัฒนาการ กล้ามเนื้อมือค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างมือและ ตาค่ะ กล้ามเนื้อมือนะคะ จะเป็นบริเวณช่วงนี้นะคะ ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือตรงนี้ แล้วก็นิ้วมือต่างๆนะคะ ของเด็กๆในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาด้านการเขียนนะคะ วันนี้มีกิจกรรมอะไร เด็กๆสงสัยไหมคะ มาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของครูต่ายมีไม่มากค่ะ มีแค่สองอย่างค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ นี่ค่ะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ สีเทียนค่ะ เอ๊ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า มีแค่กระดาษ เอ สี่ กับสีเทียนสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะครูต่ายมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับกระดาษ เอ สี่ แล้วก็สีเทียนแค่สองอย่าง มาให้เด็กๆได้ทำค่ะ กิจกรรมของครูต่ายวันนี้มีชื่อว่าเกมจุดสีค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้ การทำกิจกรรมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกับครูต่ายเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะครูต่ายจะใช้สีชอล์กสี่สีนะคะ มีสีม่วงนะคะที่ครูต่ายใช้ แล้วก็ สีเขียวค่ะ สีเหลืองค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะ และที่สำคัญคือครูต่ายจะใช้กระดาษ วาดรูปนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้ เอ สี่ ก็ได้นะคะ วิธีการนะคะ ให้ผู้ปกครอง จับมือน้อง ถ้าน้องยังไม่ไม่สามารถจุดหรือวงกลมได้นะคะ ให้จับมือน้องนะคะ อ่า วันนี้ครูต่ายขอใช้สีแดงก่อนนะคะ เราจะจุดสีทั้งหมดสี่จุดนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ จุดสีแดงนะคะ สี่จุด ระยะอาจจะห่างกันนิดนึง สาม สี่ ต่อไปครูต่ายขอใช้สีเหลืองนะคะ สี่จุดตรงไหนก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ต่อไป สีม่วงนะคะสี่จุดเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ต่อไป สีเขียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ นะคะพอเราจุดสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ผู้ปกครองถามเด็กก่อนว่าอ่ะเด็กๆคะรูปนี้จุดสีนี้คะสีอะไรคะเด็กก็จะตอบว่า สีแดงครับสีแดงค่ะก็ให้หยิบสีแดง สีแดงจุดนี้ เหมือนกับสีแดงจุดไหนคะเด็กๆเขาก็จะชี้สมมุติอันนี้นะคะให้เด็กๆจับสีขึ้นมาแล้วก็ลากเส้นจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเป็นสีเดียวกันนะคะให้ลากสีแดงจุดนี้มาหาจุดนี้นะคะเด็กๆเขาก็จะลากของเขานะคะ แบบนี้ค่ะต่อไปสีแดงจุดที่สองสีแดงจุดนี้ เหมือนกับสีแดงจุดไหนคะเด็กเขาก็จะชี้แบบนี้นะคะแล้วก็ลากไป แบบนี้นะคะต่อไป เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวจุดนี้ครับอันเหมือนจุดไหนคะ จุดนี้เด็กๆเขาก็จะลากค่ะอย่างนี้นะคะ แบบนี้ นี้นะคะ ต่อไป สีเหลืองนะคะอ่าดูซิสีเหลืองจุดนี้เหมือนกับสีเหลืองจุดไหนคะเด็กๆเขาก็จะชี้ ลากจุด นี้มาหาจุดนี้ ต่อไปค่ะสีเหลืองจุดนี้เหมือนอันไหนคะอันนี้อ่ะเด็กๆเขาก็จะลาก นี้ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงจุดนี้ เหมือนสีม่วงจุดไหนคะเด็กๆเขาก็จะชี้อ่าสีม่วง ต่อไปนี่ค่ะ สีม่วงจุดนี้ก็เหลือจุดนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ สำหรับเกมจุดสีก็มีแค่นี้นะคะก็ไม่ยากนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะครูต่ายขอแนะแนะนำว่าให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆน้องแล้วก็บอกน้องทุกขั้นตอนสำหรับวิธีการ ทำหรือการเล่นนะคะน้องอาจจะยังลากไม่ได้หรืออาจจะยังแบบ กล้ามเนื้อมือยังไม่ค่อยแข็งแรงผู้ปกครองก็บอกหรืออาจจะจับบอกว่าอันจุดนี้เหมือนจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้น้องได้ฝึกแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าน้องทำถูกขออยากให้ผู้ปกครองชม ว่าเก่งมากเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆจะได้มีกำลังใจนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองครูต่ายคิดว่าเด็กๆของครูต่ายต้องทำได้และทำถูกหมดด้วยนะคะสำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ฝึก ทักษะพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างมือและตาค่ะ พอช่วงที่เด็กๆทำนะคะ เด็กๆจะมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ และเด็กๆจะได้เรื่องสีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆจะรู้จักการสังเกตว่า เอ๊ะนี่สีแดงนะ จะลากจุดสีไปหาอีกสีหนึ่งที่มันเป็นสีแดงจุดไหน เด็กๆก็สามารถลากไปได้นะคะ และเด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวฝึกสมาธิด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย